ให้เสียงภาษาไทยโดย Hitori Fandub
ท่านเองเหรอ แต่ตอนนี้คงย้อนอะไรกลับมาไม่ได้แล้วล่ะ
อย่าบอกนะว่าฉันมองเธอผิดไปนะ สายตาของเธอเหมือนกำลังคิดถึงเพลงนี้อยู่เลยนะ
<laughs>
พวกเขากำลังคุยกัน ไม่นะเจ้านักร้องข้างถนน อย่าให้พวกมันหลอกแกได้เจ้ามังกรผู้น่าสงสาร พวกมันทอดทิ้งแกไปตั้งนานแล้ว แล้วดูพวกมันสิ ตอนนี้จะมาหลอกใช้แกอีกนะ
บาบาทอส
จงเกลียดชังจงโกรธแค้น แกกลายเป็นศัตรูของมอนสเตดแล้วกลับตัวไม่ทันแล้ว
คนพวกนี้ มากับท่านอย่างนั้นเหรอ มาเพื่อล่าข้าอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ถึงเวลาที่เจ้ามังกรนี่จะรับใช้นายที่แท้จริง <laughs> พวกแกก็เชิญอยู่ที่นี่ต่อไปแล้วกันจงโศกเศร้ากับความอ่อนแอของตัวเองซะเถอะ Dvalin ถ้าชื่นชอบผลงานพากย์ของเราก็อย่าลืมติดตาม Facebook Page และ YouTube Hitori Fandub ด้วยนะคะ